เริ่มสนทนา
สนทนาธรรมครับ
ท่านเอมีอะไรจะให้ช่วย
อ๋อ
แนะนำเรื่องการปฏิบัติ
มีครับอาจารย์
เอาตั้งแต่ตื่นนอนเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
ครับ เอาตั้งแต่คำถามยอดฮิตของอาจารย์เลย
เออตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์
ผม เมื่อเช้านี้ตอนที่ผมตื่นนอนผมมีเสียงนก
อ่า
เป็นอารมณ์อาจารย์คือเป็นอย่างนี้ทันทีที่ผมตื่นเช้ามาผมได้ยินเสียงนกก่อน
อ๋อ อ่า
มีความรู้สึกทางหูก่อนอาจารย์คือ้เสียงนกมันร้องปกติมันน่าจะร้องทุกวันอาจารย์
โอ ลองทุกวัน
แต่ผมไม่ได้ยิน แต่วันนี้ผมได้ยินอาจารย์
ได้ ทุกวัน
ครับ
ลองทุกวัน
ผมจะมีความรู้สึกทางหูก่อนอาจารย์ได้ยินเสียงทางหูก่อนและหลังจากนั้นมันก็จะรู้รูปนอน
อืม อ่า
พอมันรู้รูปนอนเสร็จปุ๊บมันไปรู้ถึงการปวดเมื่อย
อ๋อ
ที่เป็นทุกข์ด้วยนะอาจารย์รู้ถึงความเป็นทุกข์ด้วย
อืม
พอมันรู้ถึงความเป็นทุกข์เนี่ยผมก็เลยขยับตัว
อ๋อ
พอขยับตัวปุ๊บเนี่ยรู้สึกสบาย
เออ
แล้วมีความรู้สึกว่าเราได้แก้ทุกข์
โอ้
ความรู้สึกบอกทั้งหมดนะอาจารย์
อืม
พอมันรู้สึกสบายปุ๊บเนี่ยผมก็เลยขยับตัวขึ้นนั่ง
อ่า อ่า
ถวายผมด้วยเลยนะครับ
พอนั่งปุ๊บเนี่ยอาจารย์ผมก็มีความรู้สึกปวดเบา
ได้ เอา อ่า
พอนั่งเนี่ย ของอาตมาแก้วไหนออกแก้วนี้นะประเคนยังประเคนยัง
เอาเลย เรียนแล้วบอกเสร็จแล้ว
เอาประเคนแล้วใช่ไหมครับโอ้โห
ต้อง
ประชดไปเนี่ย
เรียนรู้กับธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละ อืม
อาจารย์ครับ พอตอนที่ผมรู้เรื่องทุกข์แล้วอาจารย์
เออ
ผมก็มีความรู้สึกว่าผมปวดเบา
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ ผมก็เลย ลุกขึ้น ในขณะที่ลุกเนี่ยผมรู้ตัวนะอาจารย์
อ๋อ
แล้วผมก็เดินไปพอเดินไปปุ๊บเนี่ยผมจะรู้เลยว่าผมจะต้องเปิดไฟทุกอย่างมันบอกนะ
อ่า เออ
ผมไม่ได้พูดเลยสักคำนะอาจารย์
ต่างกับเมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนจะเป็นภาพและเสียงมาเลยอาจารย์ผมไปอยู่ในห้องน้ำเลยเห็นตัวเองกำลังฉี่เลยทั้งที่ยังนั่งอยู่บนเตียงอาจารย์
อ๋อ อืม โอ
เมื่อ้ก่อนเป็นแบบนั้นครับ
อืม
ภาพและเสียงมาครบแต่อันนี้เป็นความรู้สึกทุกอย่างมันบอก
อ่า โอ้
มันต่างกันนะอาจารย์ต่างกันแล้วผมก็เดินไปผมก็เปิดไฟผมก็เดินไปนั่งที่ชักโครกเปิดชักโครกแล้วผมก็นั่งแล้วก็ฉี่ในขณะที่ฉี่เนี่ยผมก็รู้อาจารย์แล้วรู้ถึงว่าทุกข์เนี่ยกำลังถูกแก้
ใช่ เออ อ๋อ อืม
มันรู้ของมันเองนะอาจารย์ผมว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์น่ะ
ใช่ใช่ มันเป็นอย่างนี้ของมันแต่ว่าท่านไปทำอีกอย่างก็มันเลยไม่รู้
ครับ ครับ
ตั้งนานมาแล้วหลายเดือนมาแล้วทำถ้าจนมันไม่รู้
คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเทียบเคียงได้ตอนนี้เลยอาจารย์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมนั่งฉี่เนี่ยผมจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังฉี่นะอาจารย์
อืม
ผมจะไม่รู้ จนกระทั่ง
อืม
ทำธุระเสร็จนะอาจารย์ถึงจะรู้ตามหลัง
ใช่เขาจะมีอย่างนี้ของเขาคือจากการที่ท่านเคย
ครับ
ทำให้เขารู้
ครับครับ
นึกบอกหรือว่าโนภาพเลยนะท่านสร้างขึ้นมาท่านทำให้เขารู้ แต่ตอนนี้ท่านไม่ได้สร้างมันแล้วแต่ว่ามีอยู่ตามธรรมชาติ
ใช่ครับ
ตามธรรมดาของมัน
คือจริงๆเขาก็บอกเราตลอดนั่นแหละอาจารย์
นั่นน่ะสิแต่ทำไมท่านถึงไม่รู้แบบนี้ เนี่ยเพราะท่านไปสร้างอะไรมันขึ้นมา
<laughs> ผมถึงบอกไง
และไอ้รูปแบบที่สร้างขึ้นมามันปิดบังธรรมชาติ
ครับ
ที่ผมเคยพูดว่าสภาพจิตน่ะมันเสี
ครับ
ยความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
ครับ
ตรงนี้ธรรมชาติมันจะเสียไปเลย
ครับ
มันก็ทำอยู่อะแต่มันไอตัวรู้มันไม่ทำงาน
มันไม่รู้เลยอาจารย์
ก็นั่นน่ะตีเนี่ยมันทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป
ครับ
ต้องกลับมาใหม่
ครับ
เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดอย่างเมื่อก่อนเราคิดไปทำอะไรก็มันเนาะ
ครับ อ๋อเขา
ไม่มีอะไรแพทเทิร์นอะไรของท่านที่ว่า
ครับ เขาบอกทุกอย่างเองครับอาจารย์
ให้เขาบอกเขารายงานให้รู้เขารู้สึกยังไง
ครับ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราอ่ะอาจารย์จิตเราตั้งมั่นได้เนี่ยยังไงเราก็เห็นเรื่องพวกนี้
ก็ต้องเห็นอยู่แล้วแต่ไอตัวที่ไม่เห็นนี่สิมันผิดปกติ
มันเป็นเรื่องปกติ
มันผิดปกติมานานแล้วแล้วท่านก็ไม่เคยพูดถึงมันเพราะคิดว่าเข้าใจว่ามันรู้แล้วไง
<laughs> ครับ ใช่อาจารย์เพราะว่าผมมองทุกอย่างเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเป็น เมื่อก่อนเนี่ยผมมองเป็นแบบนี้
มันเป็นปกติ
ครับ
คิดว่ามันเป็นปกติของท่านที่ท่านทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปกติ
ใช่ ใช่ครับ อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม
กับเมื่อเช้าที่มันเป็นธรรมดาธรรมชาตินั่นแหละคือปกติของมัน
ครับ ครับ
แล้วทุกคนเขาก็มีแบบเนี้ย
อืม
แต่ทีนี้ของท่านเอไปสร้างอะไรมันไว้มันไปปิดกั้นเอาไว้
ไปวางรูปแบบมันอาจารย์
ไอ้รูปแบบตัวนั้นไปปิดกั้นธรรมชาติ
อืม
ระเบียบกรรมฐานตรงนี้อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรื้อ
รื้อหมด
ทุบทิ้ง
ใช่ ครับ และ คราวนี้อาจารย์พอผม ปัสสาวะเสร็จนะอาจารย์ผมมีความรู้สึกตัวหนึ่งเกิดขึ้น คือทุกข์หาย ไม่น่าเชื่ออาจารย์
จริงๆแล้วทุกข์ยังอยู่ ก็ได้
ผมรู้สึก
หายก็ได้
ผมรู้สึกว่ามันหายไปแล้วอาจารย์ ผมพูด
มันหายเพราะว่าเราไปแก้แล้ว
แก้แล้วใช่อาจารย์ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่างนั้นนี่ แล้วเดี๋ยวต่อมามันก็มีอีก
อ๋ออันนี้
ทุกข์หมายถึงทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอ่ะ
อ๋อครับผม
ต่างกับไอ้ทุกข์ปวดหนักปวดเบานะ
ครับอันนี้ผมพูดถึงทุกข์ปวดหนักปวดเบาอยู่อาจารย์
เพราะเราแก้แล้วมันหายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมีทุกข์อย่างอื่นนะเช่น
ครับครับครับ อ๋อ
ปวดเมื่อย
ตอนหิวอ๋อมี
หิวกระหายหนาวร้อนเอามาเช้าก็เห็นท่านบอกว่าเป็นโตมาก็ได้ยิน
มีครับ ใช่ใช่อาจารย์
เนี่ยมันจะรับรู้อารมณ์ทางอื่นต่อ
ครับคืออย่างนี้อาจารย์ เดี๋ยวมันข้ามขั้นตอน ผมต้องพูดทีละขั้นตอนพอเสร็จปุ๊บผมตอนที่ผมปัสสาวะเสร็จทุกอย่างเสร็จอะผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไปแล้ว ผมรู้สึกนะอาจารย์ความรู้สึกมันบอกเลยว่าทุกข์อะถูกแก้ไปแล้วถูกแก้ไปแล้วทุกอย่าง
จริงๆแล้วมันบอกเราอ่ะมันรายงานให้รู้ว่าอ๋อเสร็จแล้วมันก็
ใช่ใช่
แต่ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งอีตอนที่ก่อนจะทำ
ครับ
เช่นทุกข์ปวดหนักปวดเบา
ครับ
แล้วก็ขณะที่กำลังทำกำลังแก้ทุกข์
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยมันอาจจะรู้แต่ตอนแรกๆแล้วต่อมากำลังทำรู้ไหม
รู้ครับอาจารย์
กำลังแก้ทุกข์อ่ะ
คือ
แล้วก็หลังจากแก้ทุกข์เสร็จแล้ว
ที่รู้เนี่ยรู้ได้จากการเคลื่อนของน้ำปัสสาวะที่กระเพาะ
ใช่มันต้องรู้อย่างนั้น
รู้แบบนั้นอาจารย์
แล้วก็พอมันออกไปหมดแล้วมันจะรู้สึก
แล้วก็รู้ ใช่รู้ว่าทุกข์ถูกแก้ไปแล้ว
นะต้องรู้แบบนี้ครับ
รู้ครับอาจารย์
แต่ทีนี้ตั้งแต่ท่านทำมาไม่เคยรู้แบบนี้เลย
อ๋อไม่ผม
ไปไหนก็ไม่รู้
เพราะผมคิดว่ามันก็คือการฉี่ไงอาจารย์
ไม่รู้แต่ชีแต่ก็ไม่รู้ทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ก็คือฉี่ไงอาจารย์ผมรู้แค่นั้นแหละ
ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันแต่กลับไม่รู้อย่างเงี้ยน่าแปลกใจ นะ ดังนั้นก็ต้องมากลับมา
ครับ
ปกติธรรมดา
ครับ
นะ
อย่างตอนที่ปัสสาวะอาจารย์และน้ำมันเคลื่อนออกมาเนี่ยมันชัดมากเลยนะสภาวะมันชัดมาก
นั่นน่ะเมื่อก่อนท่านไม่เคยพูดถึงแสดงว่ามันมีแต่ไม่เห็นไม่รู้
ไม่เห็น ไม่เห็นผมบอกเลยไม่เห็นแต่เมื่อเช้าผมเห็น
นั่นเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยที่ผมบอกว่ามันไปปิดกั้นไอ้รูปแบบกรรมฐาน
ครับ
ไอ้แพทเทิร์นอะไรของท่านนี่แหละ
ครับ
มันไปสร้างรูปแบบไงมันเข้าใจว่ารู้แล้วไง
ครับ
พอรู้แล้วปั๊บเนี่ยมันก็ไม่สนใจแล้วมันก็แก้ของมันทำด้วยความเคยชินนั่นแหละ
ใช่ คือผมมองว่ามันก็คือฉี่ไงฉี่ก็คือแก้ทุกข์แค่นั้นจบ
แต่ผมบอกว่ามันมีตั้งถามขั้นตอน
ครับ
อย่างเช่นปวดหนักปวดเบามันรู้ก่อน
ใช่อาจารย์
และขณะที่กำลังไปแก้กำลังเปลี่ยน
ก็รู้ ถูก
และหลังจากเปลี่ยนแก้แล้ว
ก็รู้อาจารย์
เนี่ยมันแต่เมื่อก่อนท่านไม่เคยรู้สักเรื่องหนึ่งเข้าใจว่ารู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> ก็เมื่อก่อนผมคิดว่าเนี่ยแหละถูกแล้วเมื่อก่อน่อะ
ไม มันไม่ได้ผมก็บอกขั้นตอนมันมีตั้งแต่เริ่ม
ครับ
ทุกที่ไหน
ครับ
ปวดหนักปวดเบา
ครับ
แล้วก็เวลา ที่จะไปแก้ทุกข์อ่ะ
ครับ
บางทีมันก็ทำอยู่แต่ใจอ่ะ
อ๋อมันไป
มันมุ่งไปเช่นจะไปบิณฑบาตใจมันก็ไป
ใช่ ครับมันไปเรื่องอื่นอาจารย์
ไปเรื่องอื่นเนี่ยให้เรียนรู้ว่ามันไม่ได้รู้แล้วมันไป
ครับ เมื่อก่อนผมเป็นแบบนั้น
ก็ให้กลับมารู้กำลังแก้ทุกข์อยู่
เมื่อวานน่ะเป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่วันนี้นะอาจารย์
ใช่ก็จากที่ไม่เคยรู้แบบนี้มาก่อนไงก็เข้าใจว่ารู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกำลังแก้ทุกข์อยู่อ่ะ
ครับ
ใจไปอื่นก็ได้
ครับ
ที่ท่านกำลังทำความสะอาดอยู่ตรงหน้าห้องไงผมถามว่าเวลาทำความสะอาดตรงนั้นเห็นใจไปอื่นไหม
ไม่มี
น่ะ
ผมไม่มีอาจารย์ผมจำสภาวะตัวเองได้
แล้วเสียงมันมาได้ยินบ้างไหม
ได้ยินครับ
เนี่ย